รถห้อยเวียดนามพี่น้อง ส่งประเทศจีนเพิ่นว่า เมื่อไหร่สองเที่ยวเพิ่นว่า เวียดนามพี่น้องซื้อประจำ มาซื้อทุกนัดผู้ใดมีงัวก็เข้ามาพี่น้อง รถพ่วงแม่ลูกเพิ่นเด้พี่น้อง มื้อนี้เพิ่นว่าได้อยู่สองแม่ลูกบ่ได้เอามาเอาแต่แม่มาสองคันนึงพี่น้อง10 ล้อ เต็มพ่วงพี่น้องหมดเลย หอยเวียดนามพี่น้อง คันยาวๆก็ยัดได้หลายเด้พี่น้องบ่ได้น้อยเด้นี่ก็ได้มันแบบ
พร้อมจ่ายเงิน
พร้อมจ่ายเงินแล้วเพิ่นว่าประกาศ
บ่นี่เอาตัว
ผู้ใดขายควายให้เวียดนามเอาควายมาส่งคน ขึ้นรถ นั่งสร้างอยู่หั่นบ่ติ
ครับลูกพี่ครับเดี๋ยวผมครับ
เพิ่นลำเลียงขึ้นมื้อนี้ได้หลายเด้พี่น้องมื้อนี้ เพราะว่าเหมาเบิดตลาด ในตลาดเหมาเบิดเลย
มีแต่ของเวียดเบิด
เวียดเหมาเบิดในตลาดพี่น้องบ่เหลือดอกนี่หัวหน้าใหญ่เพิ่นนี่
ให้มันเขียนเขาไปก่อน
มาพี่น้อง เขียนเขาซะก่อนเพิ่นว่า เดี๋ยวมันสิหลงกัน เมื่อนี้เวียดนามเพิ่นเหมาตลาดกุเรือคำหลายๆตัวอยู่พี่น้อง เหมาทุกรุ่นเวียดนามบ่ล่ะ แขกสู่เวียดนามบ่หมดนี่ คนละแบบ บ่ได้ซื้อควายคนละอย่าง เมื่อนี้เวียดนามเหมาแขกก็เหมาคือกัน ควายหอยไผ่พี่น้องหอยไผ่ เป็นแม่ลูกเนาะ
แม่ลูกครับแม่เพิ่นประมาณน่ะ
โอ้แม่ลูกแม่นี่ม่านเหรอแม่เพิ่นว่าม่านเหรอเด้พี่น้อง
เพิ่นว่า
แม่ม่านโอ้ลูกคือขาวจุนพูนอยู่
ลูกสร้างอุดรครับ
ลูกสร้างอุดรตัวแม่ยังดีเนาะ
ลูกสร้างอุดร
ลูกสร้างอุดรพี่น้องโอ้ขาวงามดีได้ลูกนะ
30,000ครับแม่ลูกนี่
แม่ลูกนี่เนาะแต่ว่าแม่เพิ่นม่านเหรอ
ครับซื้อสองได้สาม
เพิ่นว่าซื้อสองได้สาม ลูกสร้างอุดรมาซั่น แม่นี่สิสูงเท่าไหร่หึ
ประมาณ130ได้อยู่เนาะ
เพิ่นว่า103พี่น้อง103แต่ว่าลูกนี่งามพี่น้องลูก
ครับลูก
ให้ลูกดีอยู่ลูกสร้างอุดรเพิ่นว่า ราคา
30,000พอดีครับ
30,000พี่น้องราคาห้องต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ
แม่ทั้งลูกครับ
อันนี้แม่นางเนาะ
อันนี้ครับแม่
แม่นางแม่นางพี่น้อง
สองแม่นี่ครับ
แม่นางแม่นางตัวน้อยนี่ราคาหลายปานใดเปิด
ผมขายยกคู่แล้ว
โอ้ขายเป็นคู่เนาะ
ขายเป็นคู่แล้วครับ
ขายยกคู่เลยพี่น้องเป็นคู่29,000เนาะ
พ่อใหญ่
นี่ตัวแม่พี่น้อง
ครับ29,000
ราคา29,000
ครับงามครับ
สูงก็สิประมาณ120แล้วเนาะ แม่นางแม่สาวพี่น้อง เจ้าน้อยก็ได้สมแล้ว
ครับ
นี่ สองตัวนี่
สองตัวครับ
สองตัวเท่ากับ20,000
ใช่29,000
โอ้29,000พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามมาต่อรองน้ำเพิ่นพี่น้องห้อยไฟว่านอน
ครับตัวนี้วัดแล้วได้128ครับ
ว่า28เนาะตัวนี้เนาะ
ตัวนั้น126ครับ
ผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามกันเด้อพี่น้องเด้อเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
083
083
535
535
9892
9892 ห้อยไผ่ทางวานอนเด้อพี่น้องเด้อครับ
ครับหอยไผ่วานอนนะครับเด้อ
แม่นาง
แอะขายแม่กล้วยเพิ่นหัวหน้าเพิ่นมาสายแล้ว
แม่นาง ยังมาหอด2 ปี
33,000
โอ้ห้องไว้นั่น
ครับผม
33,000ลูกบอกยังเหรอ
มันบ่
บ่ โอ้บ่จักพอเพิ่นเนาะ
แต่ว่ามันมีน้ำ มีน้ำ
โอ้มีน้ำเสียอยู่ แต่บ่จักพอเพิ่นพี่น้องแต่ว่าหัน สูงเท่าไหร่ล่ะความสูง
พอ130
130เนาะ
30ขึ้นอยู่ละ
ก็ยังอ่อนอยู่เนาะยังให้เสื่องละไปนี่
ปีกว่านี่ละ
โอ้กล้วยแล้วปีกว่าหนึ่ง
เดือน9 เดือนนี่ละ
โอ้หางมันพี่น้องหางงามเนาะ หางกุ้งดวงอยู่หางฝ้อยหางลายพร้อม เท่าไดก็ราคาเพิ่น
ห้อง33,000
โอ้33,000พี่น้องเป็นควายเลี้ยงได้พี่น้องเด้อ เรียบก็ดีได้เนาะหูบ่
หู
หูปานเต่าเนาะ
หัวก็ได้
หูปานเต่าพี่น้องเนาะ
หูปันเตา
เพิ่นว่าหูว่ามันเต่าว่าซั่น
หูปันเตา
เนาะ ราคา33,000ราคาห้องเนาะ
ครับผม
ต่อรองได้พี่น้องต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ ของพ่อหยังล่ะฮะ
พอละ
พอละเนาะมีเบอร์บ่เบอร์ติดต่อเฮา
เบอร์ก็087
087
977
977
3749
3749เด้อพี่น้องเด้อพอละเนาะทางใดบ้านเฮา
บ้านม่วง
บ้านบ่อเนาะบ้านบ่อพอละบ้านบ่อพี่น้อง
อำเภอบ้านม่วง
อำเภอบ้านม่วงเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจอยากได้ไปเลี้ยงพี่น้องงามๆเลย ราคาเพิ่นห้องต่อรองได้พี่น้องเพิ่นว่า ฟังนี่เวียดพี่น้องเวียดเมาแล้วฟังนี่ แม่นเบิดแล้วฟังนี่พี่น้องเพิ่นเสียดสีไว้แล้ว เวียดนามเขายังมาคือเก่าด้วยพี่น้องเด้อ แม่ลูกเวียดสีดสีไว้แล้ว เวียดยังเขาคือเก่าพี่น้อง เพิ่นยังรับสื่อคือเก่าบ่แม่นว่ามาไว้แบบนี้บ่แม่นนี่พี่น้อง เพิ่นรับสื่อคือเก่าเพิ่นจะมาแต่เด็ก นี่หมู่นี้ก็เวียดรับเหมาเบิดแล้วพี่น้องนี่ เวียดเหมาเบิดแล้วฟังนี่ควายบ่หลายพี่น้อง เนาะเวียด
คนหนึ่งนี่ละ
เอาเบิดแล้วเนาะ นี่ฟังนี่พี่น้องโอ้มีแต่เวียดเหมาพี่น้อง เวียดเหมามื้อนี้เวียดเขาคือเก่า เทิงงัวเทิงควายคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ตลาดอันทั้งกุดเรือคำ อำเภออันวานรจังหวัดสกลนครมื้อนี้ควายเขาบ่หลาย แต่ว่าเวียดนามเพิ่นเขาเหมาเอาเบิดแล้วพี่น้อง เหมาเอาเบิดแล้ว เพิ่นมาแต่เด็กที่เพิ่นมาเหมาเอา ช่วงนี้ก็เวียดก็ยังเข้ามาคือเก่ารับซื้อคือเก่าพี่น้องแต่ว่าเน้นอ้วนๆอ้วนๆหันจ้อยเพิ่นบ่เอาเลยพี่น้องเพิ่นมักอ้วนๆนี่เวียดนามเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ไปขุนเพิ่นเอาไปขาเลย ส่งไปเวียดนามไปประเทศจีนเพิ่นพี่น้อง ตลาดกุดเรือคำเวียดกับเขามาคือเก่านั่นล่ะพี่น้องผู้ใดมี งัวมีควายเอาเขามาเลยมาขายเพิ่นได้เพิ่นซื้อทั้งงัวทั้งควายพี่น้องเวียดนาม หอยทั้งเวียดนามเพิ่นพี่น้อง ควายเนื้อพี่น้องเวียดนามบ่เอาเพิ่นว่ามันเขาใหญ่โพดว่าซั่น
เขาใหญ่เวียดนามบ่
แต่ว่าคนไทยต้องให้แบบนี้พี่น้องต้องเอาคือเก่าแหละ
500
ราคาบ่แพงเนาะ 11,500 จังซี่บ่
11,500
10,500 พี่น้อง
11,500
เนาะ
เวียดยังบ่ซื้ออยู่
เวียดยังบ่เอาอยู่ มันเป็นจังไดเขาคือบ่ เนาะ
แล้วก็จอบแล้วจอบคนไทย
คนไทยตัวนี้เฉพาะตัวนี้ขายคนไทยเนาะ
เบิดว่าแต่ไทยเอาเงินให้
เพิ่นว่าราคานี่ขายคนไทยว่าซั่น 11,500 ก็ถืออยู่บ่ นี่ 11,500
15,000
โอ้ 15,500 นึกว่า 10,500 ซะดอกว่าแม่น บ่ เว้า 15 โลดเนาะ
ว่า15โล
เพิ่นว่า
10,000นี่บักผู้เวียดก็ซื้อ
เพิ่นว่า15ว่าซั่นพี่น้องเป็นควายเนื้อควายเถิก อันนี้ไทยก็ซื้อแล้วว่าพ่อใหญ่นั่นว่า เนาะ แต่ว่าเพิ่นจะขาย15 15,000พี่น้อง
15,500
ต่อได้เนาะ
ต่อจัก500
ต่อเฮาจัก500เด้อเพิ่นว่าของห้อยพดห้อยพดส่งบ่ราคานี่ส่งเด้เนาะ
ราคาไปส่งได้
ส่งบ้านพุ่นแล้วเนาะ
เวียดผู้นึงก็สิซื้ออยู่11,500
11,500บ่เพิ่นให้ไว้
ขายให้13,500
เพิ่นประกันแล้ว
ขายราคา13,500
โอ้ย
ขายรถนะ บ่ไปส่ง
อันนี้แล้ว
3,500
นี่พี่น้อง เวียดเพิ่นก็เอาแล้วเพิ่นมาแก่ๆพี่น้อง
เท่าไหร่ละอันนี้
บ่แพงดอกเท่าใดเพิ่นขาย นี่พี่น้อง 98,000 สองตัวนี่ 98,000
แห้งๆก็บ่ยังดอกบ่ได้ยังบ่ได้สีเนี่ย
เพิ่นมักแก่ๆพี่น้องเวียดนามเพิ่นสิเอาแก่ๆเนาะ 98,000บ่สองตัวนี่ 98,000พี่น้องเวียดนามซื้อแล้ว เนาะ เนื้ออ้วนๆเลยเพิ่นมักจังซี่ล่ะพี่น้อง ผู้ใดมีแล้วมาส่งเพิ่นโลดแต่เพิ่นมีต้องมักอายุเล็กน้อยเด้อพี่น้องเด้อ แม่ลูกพี่น้อง เวียดนามเมาเอาเบิดล่ะพี่น้อง ช่วงนี้ควายมันอยากน้อยเนาะน้อยลงเด้พี่น้องคือน้อยมันก็ซื้อลูกแม่ลูกก็ซื้อ เวียดนาม เข้าตะทุกตลาดพี่น้องช่วง ลูกขายแล้วพี่น้องเหลือแต่แม่เพิ่นแม่เพิ่นม่านบ่นี่
ม่านครับท้องรับประกันท้อง
โอ้ประกันท้องให้พี่น้องลูกเจ้าสั้นในท้องนี่
ครับใบ
สมเจ้าสั้นไว้แม่นี่สูงเท่าไหร่แม่เพิ่น
สูงถึง137
137นี่ลูกเพิ่นเนาะแต่ว่าหันขายแล้ว ลูกเพิ่นเวียดนามเอาละพี่น้องลูกตัวผู้แต่ว่าลูกที่ท้องมีอยู่เนาะ ลูกเจ้าสั้นเพิ่นว่า
ประกันด้วย
ประกันท้องให้พี่น้อง มันได้ลูกจักโต
ได้สี่ตัวครับ
โอ้ลูกซีในท้องนี่บ่
แม่น
ลูกซีพี่น้องราคาเท่าไหร่ห้องไว้
ผมอยู่ใน45
โอ้ห้องไว้45,000เนาะนี่พี่น้องราคา45,000ราคาต่อรองได้ ของห้อยสวนห้อยสวนพี่น้อง45แม่นี่เท่าไรแม่นี่
แม่นี่อยากได้19,500ครับ
แม่สาวเนาะสีเหล้าพี่น้องขาวๆเลย 19,000
ครับ
19,000พี่น้องราคาต่อรองได้แม่นางแม่สาวห้อยสวนเด้อพี่น้องเด้อเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
093
093
650
650
7578
7578พี่น้องผู้ใดสนใจโทรเข้ามาพี่น้องมาสอบถามเอา แต่ว่าเวียดนามเมาเอาเบิดละพี่น้อง ตัวใหญ่ๆอัน บ่มีเพิ่นตัวน้อยเพิ่นก็เอาที่บาทเนี่ยมันเบิดควายเลยเด้ คือ นัดนี่เพิ่นเอาแต่มันบ่มีควายใหญ่พี่น้อง ควายน้อยเพิ่นก็เอานี่ น้อยจังซี่เพิ่นก็เอาเวียดนามพี่น้องขอแต่ว่าให้แก่ๆนี่ เวียดนาม เอาเบิดแล้วพี่น้องเวียดเจ๊สู่เวียดแท้บ่ได้อันนี้เวียดเจ๊ได้ยังมื้อนี่
เดี๋ยวงัวสองตัว
ห้อยค่ำเนี่ยบาทนี่
ให้คำไม่ให้โตสุนาให้กับบ่ทันเวียด
โอ้ห้อยค่ำกับสู่เวียดบ่ได้
แม่น
เวียดคุ้มพื้นที่แล้ว บ่มีควายสิขายละบาทนี่มันบ่
คุยกัน
เบิดเลยเด้อมันบ่หน่อยลงเนาะเหลือหน่อยลง
ลงตัว
เนาะเป็นจังไดบาดจังน้อยมันก็สิราคามันก็ขยับแล้วบาดเนาะ
เฮาสิบ่ได้ซื้อแพงกว่าเก่า
โอ้ซื้อแพงแล้วบาทนี่
ซื้อแพงก็เสียว่าเกษตรกรไม่ขายแพงเนาะ
ก็ขายแพงก็มาขายให้เวียดแพงๆไปซื้อไปคมข้อนเกษตรกรแล้วมาขายให้เวียดถือๆตายแล้วผู้เลี้ยงเนาะ
เออมันแพงแน่มัน
เนาะมันแพงแน่เพิ่นว่าห้อยเจ๊อันเวียดเจ๊ว่า
ห้อย
ต่อไปสิได้ขายแพงแล้วว่าซั่นบัดนี้พี่น้อง เวียดเพิ่นก็แม่ลูกเพิ่นก็ซื้อแล้วเพิ่นก็ต่ออยู่ แม่ลูกเพิ่นก็เอาเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่ ควายมันบ่มีเวียดเพิ่นก็เอาตัวน้อยเพิ่นก็เอาพี่น้องนี่เพิ่นซื้อกัน14,500โอ้ตัวนี้45,000บ่ นี่พี่น้องแต่ส่วนมากเพิ่นจะได้ใหญ่ๆจังซี่ล่ะแต่ว่าควายมันอยากเบิดล่ะพี่น้อง มันก็น้อยๆเพิ่นก็เอา ต่อไปมันบ่มีฮอดควายขายเพิ่นแล้วเวียด เอาคู่มือสิเนาะ เอาคู่มือคู่มือมันเบิดเด้มันออกปีละโต
เดี๋ยวข่อยลองมือก็บ่ได้เนี่ย
เนาะ เนาะ
แต่มันซะ หาเงินยาก
นี่พี่น้องซ้ำเลยเพิ่นซื้อ
แพงนี่ง่ายสิ
แม่ลูกพี่น้อง
มันหอยกูดูหูดูเด้ทางนี้จนบาด
ช่วงนี้เอาแม่ลูกเน้นแม่ลูกแล้วบัดนี้
เปลี่ยนไปได้แม่จังไป
เน้นแม่ลูก
ย่ามมันไว้นาเขาหากันบ่รู้เรื่องเลยเด้
องวะ
เพื่อนผมได้ก่อนมากว้างดู
องวะลูกมันขายเจ้าบาทองวะ ลูกมันขายเจ้าบาท
ซื้อไปคากิเลนบ่10,000 ขายขึ้น10,000
ผมซื้อมันกูเต็มขายไปหนัง
9,999
รุดบาทเดียว
เต็มรถเลยพี่น้องมันเบิดบ่ละงัวควาย เพิ่นเอามาสองคันอยู่เบิดอยู่ เดี๋ยวคันหน้าจังคันหน้ายังใส่งัวคันนี้ใส่ควาย
บอ ไปก่อนเนาะ
เดี๋ยว